Hello จ๊ะเอ๋ทุกคน วันนี้พี่วุ้นมารีวิวบลูเบอร์รี่ค่ะ ที่นี่คนฟินแลนด์เขาเรียก mustikka นะคะ เป็นผลไม้ที่ เวลาหน้าร้อนมาเนี่ย คนไทยในฟินแลนด์เขาจะนิยมไปเก็บมาขายกันนะคะ ถังหนึ่งก็จะได้ประมาณ 50 ยูโร 40 ยูโร 60 ยูโร แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะมีความสามารถในการทำการตลาดให้ขายดีขายได้หรือว่าขายได้ราคานะคะ แล้วเขาก็จะเข้าป่าไปเก็บกัน แต่อันนี้พี่วุ้นกินของเมืองนอกนะคะ ไม่แน่ใจว่าประเทศไหน พี่วุ้นไม่แน่ใจว่าประเทศไหนนะคะ โอ้โห ภาษาแบบโอ้โหแน่นมาก ประเทศไหนไม่รู้ นี่ค่ะบลูเบอร์รี่ทุกคน พี่วุ้นใช้ช้อนตักเลยนะ มันจะได้หลายๆลูก เวลาทานนะ ต้องระวังด้วย ปากจะดำ ฟันจะดำ ทานเสร็จต้องดื่มน้ำ อร่อย มันจะเปรี้ยวๆหวานๆนะ ถ้าเราทานเยอะๆมันจะเป็น ยาระบายนะทุกคน ถ้าทานเยอะมันจะเป็นยาระบาย อีกหนึ่งวิธีการ ถ้าเราอยากให้มันระบายอย่างรวดเร็ว น้ำส้มค่ะทุกคน น้ำส้มกับบลูเบอร์รี่จัดไปเลยบลูเบอร์รี่แพ็คหนึ่งทานให้หมดนะ แล้วก็น้ำส้ม1แก้ว รับรอง ระบายแน่นอน ธาตุพี่วุ้นนะ ธาตุพี่วุ้นเวลาพี่วุ้น ทานบลูเบอร์รี่ไป1แพ็ค รู้เรื่องเลยค่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆ นี่ค่ะทุกคนน้ำส้มดื่มไปเลย1แก้ว วิตามินซี จัดเต็มมากเลยทุกคน บลูเบอร์รี่พี่วุ้นใช้ช้อนตักเลยนะ มันจะตักได้หลายๆลูกไง แพ็คนี้ประมาณ4 ยูโรนะทุกคน บลูเบอร์รี่ พี่วุ้นซื้อในห้างของฟินแลนด์นะ อร่อยค่ะ พี่วุ้นชอบมากเลย เปรี้ยวๆหวานๆแพ็คหนึ่งได้เยอะอยู่นะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน ใครสนใจก็ซื้อ ใครสนใจอยากจะ ระบายแบบพี่วุ้นก็คือเนี่ยเป็นยาระบายเลยนะ น้ำส้ม1แก้วแล้วก็บลูเบอร์รี่1แพ็ค ไม่ต้องวิ่งไปหา ยาระบายเลย <laughs> อันนี้ช่วยได้ค่ะ ดีมาก บ๊ายบายนะคะ